มาค่ะทุกคน นี่แม่นายเจี๊ยบมีส้มตำเด้ นี่ของมักของแม่นายเจี๊ยบนี่แหละค่ะ <laughs> เป็นของมักใช่ไหม ของมักก็ต้องกิน อันนี้เด้ มะระเช่นเดิม มะระเนาะ มะระกินกับ วันนี้ส้มตำแม่นายเจี๊ยบใส่มะกอกนำเด้อพี่น้อง ใส่มะกอก เวลากินน้ำก็จะแซ่บแซ่บ นี่ มะระ แซ่บ อันนี้มาบอกใหม่ ผักก้านจอง <laughs> เนาะ ผักก้านจองนี่กินกับส้มตำก็จะเข้ากัน แล้วก็แม่นายเจี๊ยบก็เลยเอาไปลวกกินกับน้ำพริกนะ เดี๋ยวแม่นายเจี๊ยบสิกินให้เบิ่งเด้อ แต่ว่าอันนี้แม่นายเจี๊ยบกินกับส้มตำให้ดูก่อน ว่ามันแซ่บ ใครชอบก็จะบอกว่าอร่อย ถ้าเกิดใครไม่ชอบก็จะบอกว่ามันไม่อร่อย เหมือนกันกับมะระ มะระทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันขม แต่ว่ามันแซ่บ แล้วก็เรากินอาหารให้มันเป็นยาเนาะทุกคน ตอนเนี้ย เราจะต้องกินอะไรก็ได้ที่ว่ามันช่วยฟื้นฟูร่างกายเรา อันนี้ค่ะ ยิ่งมะระเจอกับมะกอกแซ่บแฮงทุกคน มะระไปชนกับมะกอกเวลาที่เราเคี้ยวในปากนะ มะกอกมันหวาน มะระมันขม แล้วมันตัดกันค่ะ มันทำให้รสชาติ อรรถรสในการกินมันดีขึ้นมา อร่อยเด้ทุกคนนี่ ไม่หมด แต่เดี๋ยวค่อยกินต่อ อร่อยมากค่ะทุกคน มาแซ่บๆ ค่ะ